สมองคือความมหัศจรรย์ ของชีวิต ชีวิตของมนุษย์ บนดาวเคราะห์ดวงนี้ที่มีวิวัฒนาการมากว่า สามถึงสี่ ล้านปี เป็นผล ของการวิวัฒนาการของสมอง สมองในส่วน นีโอคอร์เทกซ์ ซึ่งเป็นสมองวิวัฒนาการ ในช่วง ยุคหิน และก้าวกระโดด มาสู่วัฒนธรรมของ มนุษย์พันธุ์ใหม่จากโฮโมเซเปียน เป็นมนุษย์ ที่มีวิวัฒนาการทางสติปัญญาสูงสุดในระดับ Homo Excellens และจนถึงปัจจุบันคือ Homo Deus ซึ่งหมายถึงมนุษย์ที่ มีความตระหนักรู้ในชีวิตอย่างลึกซึ้ง เป็นภูมิปัญญาที่จะเอาชนะ ข้อจำกัดหรือเอาชนะ ภัยพิบัติหรือสิ่งที่เกิดขึ้น ในโลกนี้ ด้วยความฉลาดล้ำลึกและในขณะเดียวกันก็สร้าง วัฒนธรรมใหม่ สร้างวิทยาศาสตร์ และเทคโนโลยีที่ทำให้มนุษย์สามารถ ที่จะมีอายุยืนยาว และสามารถที่จะใช้ชีวิต อย่างมีความ สันติสุข มีความ สำเร็จหรือมีความล้ำลึกบนโลกใบนี้นั่นคือประสบการณ์ที่เต็มไปด้วย ความมหัศจรรย์ของ ของมนุษย์ในโลกใหม่ เรากำลัง สื่อสารกับเซลล์ เก้าสิบหก ล้านเซลล์ ซึ่งกระจัดกระจายทั่วสมองของเรา ประกอบด้วย เซลล์อนุภาพของคลื่นไฟฟ้า เหมือนโรงงานปรมาณูซึ่งกำลัง ซึ่งกำลัง เปล่งประกายของคลื่นความถี่ คลื่นสนาม แม่เหล็กหรือคลื่นไฟฟ้า ที่เกิดประจุ วูบวาบซาบซ่าน จนเกิดสนามพลังงานของ ฮิปโบซอนหรือสนามพลังงานของพระเจ้า ที่ทำให้เราเกิดความ ตระหนักรู้ที่เราเรียกว่าความวิ่งแวบ สมองนี่เองที่ทำให้การเชื่อมต่อกับความรับรู้ในระดับ Super Consciousness หรือจิตเหนือสำนึกกลายเป็นเรื่องมหัศจรรย์ ที่สุดสำหรับ Being หรือมนุษย์พันธุ์ใหม่ทุกคน เราได้วิวัฒนาการ มากกว่า สิ่งมีชีวิตหลายล้านสปีชีส์บนโลกใบนี้และที่สำคัญกระบวนการของการ warp code วิธีการทางวิทยาศาสตร์ฟิสิกส์ควอนตัม ได้ ได้ค้นพบความจริงที่ว่าสมองสามารถเชื่อมโยงกับ ความเป็นพระเจ้าในตัวเรานั่นคือ Supernatural สุดยอดมนุษย์พันธุ์ใหม่ที่จะทำให้เราค้นพบความเร้นลับของชีวิตและสามารถใช้ ศักยภาพหรือความเร้นลับนี้ในการ บรรลุถึงความสุดยอดใน เป็นตัวเอง นั่นคือความเป็นสุดยอดมนุษย์พันธุ์ใหม่ มนุษย์ที่กำลังค้นพบความล้ำเลิศและความมหัศจรรย์ในตัวเอง โดยการใช้จิตวิญญาณและสมองในการลิงก์ร่วมกันเพื่อที่จะต่อวงจร หรือต่อยอดไปสู่ความสำเร็จอย่างไม่มีขีดจำกัด และนี่คือความลับของมนุษยชาติทั้งมวลที่เรากำลังเข้าสู่ยุค New Normal วิถีชีวิตใหม่ ซึ่งเราทุกคนจะเป็นผู้กำหนดชะตาชีวิตของเราเอง และนี่คือวิชาสูงสุดของการค้นพบตัวเอง วิชา Warp Code เพื่อจูนความสำเร็จและปลดล็อกสมองสู่ความเป็นอัจฉริยะอย่างแท้